ซีรีส์ที่มีชื่อว่า ทรอยแมร์ ใครจะเล่นซีรีส์นี้นะ ต้องเก่งเรื่องของการลิงก์มากๆเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาซีรีส์ที่มีชื่อว่า ทรอยแมร์ มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ ทรอยแมร์ เนี่ยเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ Knightmare นะซึ่งชื่อ Knightmare เนี่ยต้องบอกว่าเขียนด้วยตัว K N I G H T ตามชื่อคลิปเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการเล่นคำอีกแล้วเนาะคำว่า Knightmare เดิมทีที่ไม่มีตัว K อย่างเงี้ยมันจะแปลว่าฝันร้ายใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาเอาตัว K มาใส่เพื่อให้สื่อความเป็นอัศวินซับเมื่อไหร่ล่ะครับผมเออถึงแม้จะเขียนคำว่า Knight ด้วยคำที่แบบเหมือนอัศวินนะแต่ว่าพวกมันก็ไม่ใช่อัศวินนะครับเป็นพวกแบบมอนสเตอร์เผ่าปีศาจซะเยอะนะครับวันนี้ผมก็เอามาพูดคุยให้ฟังโดยที่ว่ามีมอนสเตอร์อยู่เก้าตัวแล้วก็จะมีการ์ดเวทมนต์อยู่หนึ่งใบครับผมซึ่งซีรีส์ของ ทรอยแมร์ นะครับผมเอาผมพูดชื่อภาษาญี่ปุ่นไปเลยเนาะซีรีส์ ทรอยแมร์ นี้นะครับผมมันจะมีมอนสเตอร์อยู่เพียงสามตัวที่เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์นะครับแล้วก็จะมีมอนสเตอร์ลิงก์อยู่ถึงหกตัวเลยทีเดียวอ่าซึ่งก็มีการเน้นมอนสเตอร์ลิงก์นะครับแล้วก็มอนสเตอร์ลิงก์ของเจ้าพวกนี้เนี่ยผมสังเกตได้เลยว่ามันเน้นการใช้ลิงก์ให้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครจะเล่นซีรีส์นี้ศึกษาเรื่องลิงก์เอาไว้เยอะๆครับผมเพราะว่ามันมีการใช้คำว่าลิงก์ธรรมดาด้วยแล้วก็จะมีการใช้คำว่า co-link ด้วยนะครับเผื่อใครไม่รู้คำว่า co-link นะครับคำว่า co-link คือตัวอักษร link marker ของการ์ดสองใบเนี่ยมันต้องเชื่อมชี้ถึงกันชี้เข้าหากันแบบนี้นะครับซึ่ง Monster Link ของซีรีส์ ทรอยแมร์ มันก็จะมีการพูดถึง co-link ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าเฮ้ย co-link แล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างซึ่งการ co-link เนี่ยมันเหมือนกับว่าต้องใช้เงื่อนไขเพิ่มเติมไงมากกว่าการลิงก์ปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอฟเฟกต์ของพวกมันก็น่าจะมีความโหดขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของการลิงก์มากขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าพวกมอนสเตอร์ของ ทรอยแมร์ จะมีตัวอะไรแล้วก็เอฟเฟกต์เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับการ์ดใบแรกที่อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักเลยคือ Destroy Mare Iflis ครับผม Destroy Mare Iflis เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าไซเบิร์สเลเวลสองพลังโจมตีป้องกันศูนย์ครับผมการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สามเอฟเฟกต์ด้วยกันโดยเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ลิงก์หนึ่งตัวจากในสุสานของเราได้นะครับหลังจากนั้นทำให้มอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยเอฟเฟกต์ไร้ผลพลังโจมตีกลายเป็นศูนย์และอัญเชิญลงมาให้ลิงก์กับการ์ดใบนี้ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการอัญเชิญแบบพิเศษนะครับทุกคนลองนึกภาพตามนะว่ามอนสเตอร์ตัวนี้มันก็เอาเรื่องดีเหมือนกันนะครับคือแบบอัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ลงมาแล้วไอ้มอนสเตอร์ลิงก์ตัวนั้นต้องวางเชื่อมกับการ์ดใบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่วางก็ต้องวางดีๆนะครับวางที่โซนมอนสเตอร์หรือจะวางที่ Extra Monster Zone อย่างนี้ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone ผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดใบนี้นะครับจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็น link monster เท่านั้นครับก็ในเมื่อซีรีส์นี้มันมีแต่มอนสเตอร์ลิงก์แล้วนะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรกับเอฟเฟกต์นี้นะ และเอฟเฟกต์ที่ สาม ของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งจากบน field ลงไปสุสานเมื่อไหร่ เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษลงไปบน field ของอีกฝ่ายในสภาพตั้งป้องกันได้ครับ การ์ดใบต่อไป ออเฟกอลทรอยแมร์ครับผม ออเฟกอลทรอยแมร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลเจ็ดพลังโจมตี หนึ่งร้อย ป้องกัน สองพัน ครับ การ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผมโดยเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับมอนสเตอร์ลิงครับผมและเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟมันออกจากเกมไปได้ หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งตัว เมื่อเลือกเสร็จแล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรที่ไม่ใช่ออเฟกอลทรอยแมร์ตัวนี้นะครับผมเลือกมอนสเตอร์ตัวนั้นจากใน deck หนึ่งตัวแล้วก็ส่งลงไปสุสานนั่นแหละครับและทีนี้มอนสเตอร์ที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับผมพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของมอนสเตอร์ที่เราส่งไปสุสานคูณหนึ่งร้อยครับหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับผมใน turn นั้นเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็นธาตุมืดเท่านั้นการ์ดใบต่อไป Astroidmare Idris ครับผม Astroidmare Idris เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่า fairy เลเวลเก้าพลังโจมตีป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สามเอฟเฟกต์ด้วยกันครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งกับเอฟเฟกต์ที่สองสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือถ้าบน field ตอนนั้นเนี่ยมีมอนสเตอร์ลิงก์อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็รวมเลยว่าจำนวน link marker บน field ตอนนั้นมีเท่าไหร่ถ้ามีตั้งแต่แปดขึ้นไปปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญตัว Idris ตัวนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้นะครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับนั่นก็คืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นแหละนะและเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ลิงก์บน field ของอีกฝ่ายมีจำนวนเยอะกว่ามอนสเตอร์ลิงก์บน field ของเราเวลาที่การ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยให้เอามอนสเตอร์ลิงก์ที่อยู่บน field ณเวลานั้นทุกตัวนะครับส่งลงไปสุสานให้หมดเลยครับผมอารมณ์ประมาณว่าจำนวนแพ้แล้วก็ผ่านนั่นเองนะและเอฟเฟกต์ที่สามของมันนะครับคือมอนสเตอร์เลเวลเก้าที่อยู่บน field ของเราจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดครับนี่ก็เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์สามตัวนะครับผมเอฟเฟกต์แต่ละตัวก็ดูมีความลึกในแบบของมันนะเดี๋ยวเรามาดูมอนสเตอร์ลิงก์กันดีกว่าครับผมว่าจะลึกเท่ากับมอนสเตอร์เอฟเฟกต์หรือเปล่าครับมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับตัวนี้มีชื่อว่า ทรอยแมร์ กริฟฟอนครับผม ทรอยแมร์ กริฟฟอนเป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุแสงเผ่าปีศาจลิงก์สี่พลังโจมตี สองพันห้าร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่มีชื่อต่างกันสองตัวขึ้นไปในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่สองอย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ทิ้งการ์ดจากบนมือไปหนึ่งใบนะครับหลังจากนั้นเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งใบครับเอาการ์ดใบนั้นมาเซตที่ field ของเราทันทีแล้วก็การ์ดที่ถูกนำไปเซตนั้นจะไม่สามารถใช้งานได้ใน turn ที่มันถูกใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะและในจังหวะที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้ถ้าการ์ดใบนี้มีการ co-link อยู่กับการ์ดใบอื่นนะครับเราจะยังสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้อีกหนึ่งใบด้วยนี่เห็นไหมว่าเอฟเฟกต์ co-link มาแล้วนะครับอย่างของตัว ทรอยแมร์กิฟฟอนอย่างเงี้ยเออลิงก์ของมันก็ค่อนข้างชี้ไปสี่ทิศเลยนะครับก็วาง co-link ให้ดีๆอย่างนี้ก็สามารถใช้งานเอฟเฟกต์แบบนี้ได้และเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับผมเอฟเฟกต์นี้ก็คือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone มอนสเตอร์ใดก็ตามที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field แล้วมันไม่ได้อยู่ในสภาพของการลิงก์นะครับมอนสเตอร์ตัวนั้นจะใช้งานเอฟเฟกต์ไม่ได้ครับผมอันนี้พูดถึงภาพรวมนะครับของเราด้วยแล้วก็ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะก็ระวังไว้ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเฉพาะทางเป็นแบบมอนสเตอร์ลิงก์อย่างนี้แล้วทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีมอนสเตอร์ลิงก์มาเชื่อมลิงก์นู่นลิงก์นี่อย่างนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งไร้ผลกันได้ยาวๆเลยนะการ์ดใบต่อไป ทรอยแมร์ เคลเบรอสครับผม ทรอยแมร์ เคลเบรอสเป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุดินเผ่าปีศาจลิงก์สองพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่มีชื่อต่างกันสองตัวในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่สองอย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งสามารถใช้งานได้เพียงเทื่อละครั้งนั่นคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ทิ้งการ์ดจากบนมือไปหนึ่งใบนะครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวโดยเป็นตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาและเป็นตัวที่ยืนอยู่บน main monster zone นะครับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นจะถูกทำลายไปครับนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้ในจังหวะที่มันมีการ co-link อยู่กับการ์ดใบอื่นนะครับเราก็จะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบและเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone มอนสเตอร์ที่อยู่ในสภาพ co-link ของเราณเวลานั้นจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดครับคือผมชอบมากเลยนึกภาพว่าการ์ดใบนี้มันทำการ co-link อยู่กับการ์ดอีกใบหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นการ co-link ทั้งคู่ใช่ไหมการ์ดก็จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดและและสมมติถ้ามีการใช้การ์ดที่แบบทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field อะไรเงี้ยมอนสเตอร์ที่อยู่ในสภาพ co-link ก็จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ใช่ไหมครับเอออารมณ์แบบจับมือไว้แล้วก็รอดไปด้วยกันอะไรประมาณนั้นเนาะการ์ดใบต่อไป ทรอยแม่กอบลินครับผมทรอยแม่กอบลินเป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุลมเผ่าปีศาจลิงสองพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่มีชื่อต่างกันสองตัวในการอัญเชิญลิงก์ลงมานั่นเองครับเอฟเฟกต์ของมันก็มีสองอย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ให้เราทิ้งการ์ดจากบนมือไปหนึ่งใบนะครับหลังจากนั้นถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสภาพ co-link ก็จะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบด้วยครับและเอฟเฟกต์ของมันยังมีต่อนะครับนั่นก็คือใน main phase ของ turn นั้นๆนะครับเราจะสามารถเอามอนสเตอร์หนึ่งตัวจากบนมือของเราอัญเชิญลงไปในจุดที่ปลาย link marker ของการ์ดใบนี้ชี้ไปได้ซึ่งเป็นการอัญเชิญแบบปกติเพิ่มจากการอัญเชิญปกติที่เราอัญเชิญไปแล้วครับเออหมายความว่าถ้ามีไอ้ตัวนี้เหมือนกับว่าเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติได้สองครั้งนั่นเองและเอฟเฟกต์ที่สองของมันตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone มอนสเตอร์บน field ของเราที่อยู่ในสภาพ co-link ก็จะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดด้วยครับการ์ดใบต่อไป ทรอยแมร์ฟีนิกซ์ครับผม ทรอยแมร์ฟีนิกซ์เป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุไฟเผ่าปีศาจลิงสองพลังโจมตี หนึ่ง พันเก้าร้อย ครับ การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่มีชื่อต่างกัน สอง ตัวในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับเอฟเฟกต์ของมันก็มี สอง อย่างครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง คือถ้าเกิดว่าถูกอัญเชิญแบบลิงก์ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ทิ้งการ์ดจากบนมือไป หนึ่ง ใบนะครับอ่าซึ่งเริ่มจะเห็นภาพแล้วเนาะว่าพวกทรอยแมร์ที่เป็นมอนสเตอร์ลิงก์มันก็จะมีเอฟเฟกต์คร่าวๆประมาณนี้แหละนะก็คือว่าเวลาถูกอัญเชิญมาปุ๊บทิ้งการ์ดจากบนมือไป หนึ่ง ใบนั่นเองครับไอตัวนี้นะพอทิ้งการ์ดจากบนมือไป หนึ่ง ใบปุ๊บเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย หนึ่ง ใบแล้วก็ทำลายทิ้งไปครับแล้วก็แน่นอนว่าอะไรครับว่าถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสภาพ co-link นะครับผมเราก็จะสามารถจั่วการ์ดจาก deck เพิ่มได้ หนึ่ง ใบครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมคิดในใจเลยว่าโอ้ถ้ากูเล่น deck นี้นะกูต้องมีการ co-link รัวๆไว้เพื่อที่จะทิ้งการ์ดแล้วก็จั่วการ์ดได้หนึ่งใบอะไรแบบนั้นไปเนาะเวลาเล่น Monster Link นะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ สอง คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone มอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราที่อยู่ในสภาพ co-link จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับนี่เห็นไหมว่าประโยชน์ของ co-link ของพวกมันเนี่ยร้ายกาจขนาดไหนนะโอ้โหแบบไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ไม่ตกเป็นเป้าไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับหลากหลายมากเลย และตัวต่อไปนะครับผม ทรอยแมร์ Mermaid ครับผม ทรอยแมร์ Mermaid เป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุน้ำเผ่าปีศาจลิงหนึ่งพลังโจมตี หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ทรอยแมร์หนึ่งตัวนะครับผมในการอัญเชิญลิงลงมายกเว้นตัวของทรอยแมร์ Mermaid เองเรียกว่าเอาตัวเองอัญเชิญลิงตัวเองไม่ได้นั่นแหละครับเอฟเฟกของมันก็มีอยู่สองอย่างนะครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลิงลงมาได้สำเร็จทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อทรอยแมร์จากใน deck หนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษจาก deck ลงมาบน field ได้เลยครับโดยที่ว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสภาพของ co-link เราก็จะสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบในจังหวะที่ใช้งานเอฟเฟกนี้ด้วยครับและเอฟเฟกที่ สอง ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone มอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในสภาพของการลิงก์นะครับพลังโจมตีป้องกันจะลดลง หนึ่งพัน point ครับนี่เห็นไหมว่านอกจากการสร้างประโยชน์บน field ของเราแล้วยังสร้างความเสียหายให้กับบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับคือผมเองก็คิดนะว่าพวกมอนสเตอร์เหล่านี้มันค่อนข้างพลังโจมตีไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้ามีอย่างตัวเนี้ยทรอยแมร์ Mermaid มายืนบน field และอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เล่นมอนสเตอร์ลิงอย่างนี้เออมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะกระจอกลงกว่าเดิมก็ได้ครับการ์ดใบต่อไปทรอยแมร์ยูนิคอนครับผมทรอยแมร์ยูนิคอนเป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุมืดเผ่าปีศาจลิงสามพลังโจมตี สองพันสองร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่มีชื่อต่างกัน สอง ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะเอฟเฟกของมันก็มี สอง อย่างนะครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยคือถ้าถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาได้สำเร็จปุ๊บทิ้งการ์ดจากบนมือ หนึ่ง ใบครับและทีนี้เลือกการ์ดที่อยู่บน field ได้ หนึ่ง ใบเอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ถ้าอยู่ในสภาพ co-link ก็จั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบในจังหวะที่มีการใช้งานเอฟเฟกนี้ด้วยนะครับผมและเอฟเฟกที่ สอง ของมันนะครับคือในช่วง draw phase ของเราที่เราจะมีการจั่วการ์ดตามปกตินะครับผมปกติต้องจั่วการ์ดหนึ่งใบใช่ไหมครับแต่ว่าเอฟเฟกของเจ้านี่นะจะทำให้เราสามารถจั่วการ์ดได้เพิ่มขึ้นครับจั่วการ์ดกี่ใบเงื่อนไขก็คือถ้ามีมอนสเตอร์ทรอยแมร์ของเราอยู่ในสภาพของการ co-link เนี่ยแล้วตอนนั้นบน field ของเรามีมอนสเตอร์ทรอยแมร์กี่ใบ เราก็จั่วการ์ดในช่วง draw phase ได้ตามนั้นเลยครับ สมมติว่าโอเค ผ่านเงื่อนไขนะครับ มีการ co-link อยู่ปุ๊บเป๊ะ ก็คือสามารถจั่วการ์ดเพิ่มจำนวนได้แล้วนะครับ แล้วตอนนั้นบน field ของเรามีทรอยแมร์อยู่สัก สี่ ใบก็พอนะครับ เราก็สามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้รัวๆกันไปเลย สี่ ใบบ้าบอคอแตกจริงๆ นี่ก็จะเป็นมอนสเตอร์นะครับผมต่อไปก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ World Legacy Knightmare ครับผม World Legacy Knightmare ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับอ่าซึ่งอันนี้เป็นการเขียน Nightmare ที่เป็นความฝันร้ายตรงตัวแล้วนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกของพวกมันเนี่ยสามารถเอามาใช้กับมอนสเตอร์ทรอยแมร์ได้นั่นเองเนาะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field zone เวลาที่มอนสเตอร์ที่อยู่ในสภาพ co-link ทำการ battle ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้นจะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยครับ และเอฟเฟกที่ สอง ของมันนะครับคือ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเราครับให้เลือกใช้งาน หนึ่ง ในสองเอฟเฟกนี้ครับผมเอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยถ้าเราเลือกใช้งานเอฟเฟกนี้นะครับคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อทรอยแมร์ของเรา หนึ่ง ตัวบน field หลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ตัวนั้นขยับไปวางไว้ที่ main monster zone จุดอื่นบน field ของเราได้ครับผมแหมเอฟเฟกโยกย้ายโคตรดีเลยนะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็คงไม่คิดอะไรหรอกเนาะแค่ขยับตำแหน่งอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแค่เรื่องของฮวงจุ้ยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นยุคที่มีการใช้มอนสเตอร์ลิงก์แล้วก็มีการเชื่อมลิงก์และยิ่งไอ้พวกเนี้ยมันชอบมีการ co-link อย่างนี้ก็สามารถที่จะขยับกันได้เพลิดเพลินเลยนะหรือถ้าเราจะเลือกใช้งานอีกเอฟเฟกหนึ่งนะครับผมก็คือเลือกมอนสเตอร์ทรอยแมร์สองตัวที่อยู่ main monster zone นะครับหลังจากนั้นทำการสลับตำแหน่งของการ์ดมอนสเตอร์เหล่านั้นก็เป็นสองเอฟเฟกที่น่ารักดีนะครับให้เราพิจารณาว่าเอ้ยการขยับตำแหน่งมอนสเตอร์อย่างนี้มันจะสามารถสร้างความได้เปรียบของเราได้ขนาดไหน เราก็ขยับตามสะดวกเลยนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ทรอยแมร์นะครับบวกกับการ์ดเวทมนต์ที่เป็น World Legacy ไม่รู้มาได้ยังไงนะครับหนึ่งใบพร้อมกับการ์ดมอนสเตอร์อีก เก้า ใบตามที่ว่าไปนะถ้าผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เคยเล่นซีรีส์นี้นะครับผมมีใครอยากจะมาแชร์ไหมว่าเอ้ยซีรีส์นี้มันเล่นยากเล่นง่ายแค่ไหนอย่างเงี้ยดูมีความโกงแค่ไหนถ้าเกิดว่าเรา co-link ได้สำเร็จอย่างนี้ หรือเคยเจอมานะครับว่าเฮ้ยอีกฝ่ายหนึ่งมันเล่นลิงก์รัวๆเลยว่ะแล้วเราไม่มีมอนสเตอร์ลิงก์อย่างงี้สู้ยากเหลือเกินอะไรเงี้ยนะครับมีคอมเมนต์อะไรประมาณนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ